สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยสู่ประชาคมอาเซียน คุณพร้อมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ ช่วงเวลาแห่งการเตรียมความพร้อมให้ท่านผู้ชมรู้เขารู้เราและเข้าสู่ AEC อย่างผู้ชนะครับ
ร่วมค้นหาคำตอบในรายการ AEC กับเกษมสันต์วีรกุล
สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ช่วงนี้บรรยากาศการเมืองไม่ค่อยแจ่มใส ผมเลยอยากจะเล่าเรื่องประเทศเพื่อนบ้านให้ฟัง เผื่อว่าจะช่วยเตือนสติพวกเรากันได้บ้าง เวียดนามกว่าจะมีวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากมายนะครับ ต้องตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งกลุ่มเวียดมินนำโดยโฮจิมินห์ได้ลุกขึ้นต่อต้านจนได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ญี่ปุ่นได้ยกกำลังเข้ายึดเวียดนามจากฝรั่งเศส แต่เมื่อสงครามยุติลงในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็กลับเข้ามามีอำนาจในเวียดนามอีกครั้ง
Một đảng mà giấu giếm khuyết điểm của mình là một đảng hỏng.
โฮจิมินห์ได้ประกาศทำการต่อสู้กับฝรั่งเศสอีกครั้ง เพื่อได้เอกราชคืนมา และต้องใช้เวลาถึง เก้า ปี จึงจะเอาชนะฝรั่งเศสได้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่จะต้องแบ่งประเทศออกเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งทั่วไป เพื่อรวมเวียดนามทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกันภายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เวียดนามเหนือซึ่งพยายามที่จะให้มีการออกเสียงประชามติ เกี่ยวกับการรวมเวียดนามแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงได้หันมาจัดตั้งขบวนการคอมมิวนิสต์ เวียดนามใต้หรือเวียดกง ปฏิบัติการรบแบบกองโจร ด้วยหน่วยกำลังขนาดเล็ก และได้ขยายขนาดกำลังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนเข้ายึดไส้ง่อน หรือนครโฮจิมินห์ในปัจจุบันได้สำเร็จ สามารถรวบรวมประเทศเวียดนามให้เป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และใช้ชื่อประเทศว่า สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในช่วงที่เกิดสงครามระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ ชาวเวียดนามต้องเดือดร้อนอย่างหนัก ชีวิตมีแต่ความทุกข์ยาก และมีคนตายในสงครามครั้งนี้สูงถึง สาม ล้านคน บทเรียนที่ผ่านมาทำให้เวียดนามให้ความสำคัญอย่างมากต่อสันติภาพ ไม่ทะเลาะกับประเทศเพื่อนบ้าน แม้แต่สหรัฐที่เคยเป็นศัตรู ปัจจุบันกลายเป็นคู่ค้าสำคัญ และนักลงทุนรายใหญ่ในเวียดนาม เมื่อประเทศเวียดนามมีความสงบสุข การเมืองมีเสถียรภาพ ผู้คนก็กินดีอยู่ดี และมีความสุขมากขึ้น เห็นกันแล้วนะครับ ประเทศที่มีสงคราม มีความแตกแยก คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือประชาชน ซึ่งคือพวกเรานั่นเอง เห็นบทเรียนจากประเทศเวียดนามแล้ว พวกเราต้องหันกลับมามองประเทศไทยของพวกเราด้วยนะครับ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีความเจริญรุดหน้ามากที่สุดในเอเชีย เพราะฟิลิปปินส์ได้รับการสนับสนุนด้านการเงินและงบประมาณจำนวนมากจากประเทศสหรัฐอเมริกา จากประเทศที่ประชาธิปไตยมั่นคง เศรษฐกิจมีเสถียรภาพ ปัจจุบันฟิลิปปินส์ได้กลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ มีปัญหาคอร์รัปชันสูง และยังมีความขัดแย้งทางด้านการเมืองอีกด้วย จุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในยุคประธานาธิบดีมาโกส เพราะในการเลือกตั้งสมัยที่สอง มาโกสได้ใช้เงินซื้อเสียงจำนวนมาก และได้ปล่อยให้เกิดการคอร์รัปชันอย่างมาก เมื่อประชาชนทนไม่ได้ ลุกขึ้นมาประท้วง มาโกสได้ปล่อยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน โดยเฉพาะในหมู่พรรคพวกของมาโกสเอง จนเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เกิดภาวะล้มละลาย กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ต้องเข้ามาช่วย การเคลื่อนไหวคัดค้านมาโกสมีความรุนแรงและกว้างขวางมากขึ้น หลังจากการเกิดลอบสังหารวุฒิสมาชิกอาคิโน ผู้นำฝ่ายค้านของฟิลิปปินส์ มีประชาชนจำนวนเกือบหนึ่งล้านคนออกมาต่อต้านมาโกส จนอเมริกาซึ่งเคยสนับสนุนเผด็จการมาโกสในการดำรงอำนาจ ต้องเปลี่ยนข้างมาอยู่ข้างเดียวกับประชาชนฟิลิปปินส์ การเมืองหลังการล่มสลายของระบบมาโกส จึงเริ่มเข้าสู่ยุคการพัฒนาทางการเมืองอย่างชัดเจนของนางอาคิโน ภริยาของวุฒิสมาชิกอาคิโนที่เสียชีวิต เธอได้รับเลือกตั้งจากประชาชนให้เป็นประธานาธิบดีคนต่อมา ยุคนี้เป็นยุคสมัยที่การเมืองฟิลิปปินส์มีการพัฒนาอย่างมาก ประชาชนมีความต้องการการพัฒนาทางการเมืองมากกว่าเศรษฐกิจ อาคิโนเริ่มเน้นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองให้มีเสรีภาพและเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนมากยิ่งขึ้น มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อหมดยุคนางอาคิโน นายฟิเดลรามอส ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นประธานาธิบดี ในยุคนี้เป็นยุคแห่งการพัฒนาทางเศรษฐกิจนะครับ รามอสใช้การทูตเป็นหลักเพื่อดึงและเจรจาด้านการลงทุน จนก่อให้เกิดการลงทุนทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างมาก ทั้งยังเน้นการส่งเสริมผู้ประกอบการทางธุรกิจในระดับ เอส เอ็ม อี การสร้างเขตเศรษฐกิจเพื่อการส่งออก ยุครามอสจึงเป็นการเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ เพิ่มเติมจากช่วงอาคิโนที่เน้นการพัฒนาทางด้านการเมืองเป็นหลัก เมื่อมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งใหม่ นายเอสตราดา ซึ่งเคยเป็นดาราชื่อดัง ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี และได้รับชื่อว่าเป็นขวัญใจคนยากคนจน เพราะนโยบายทางเศรษฐกิจหลายอย่างของนายเอสตราดา ได้ช่วยกระจายความมั่งคั่งสู่ชนชั้นล่าง คนยากจน ซึ่งมีเป็นจำนวนมากในฟิลิปปินส์ แต่ต่อมานายเอสตราดาถูกกล่าวหาว่ามีการเอาเครือญาติพี่น้องพรรคพวกเข้ามาเป็นที่ปรึกษา มีการอนุมัติเงินของรัฐบาลสนับสนุนบริษัทของเครือญาติ มีการรับสินบนจากบ่อนการพนันเถื่อน แม้ว่านายเอสตราดาเองจะนำเงินส่วนนั้นมาช่วยคนจนก็ตาม แต่นั่นเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ประชาชนฟิลิปปินส์จึงออกมาขับไล่เอสตราดาอีกครั้ง จนเขาต้องหลุดออกจากตำแหน่ง ประธานาธิบดีอาโรโยเข้ามารับตำแหน่งต่อจากนายเอสตราดา นางอาโรโยมีความโดดเด่นในด้านการทูต สามารถสร้างนโยบายสันติภาพกับกลุ่มผู้ก่อการไม่สงบได้ แต่ภายหลังเกิดเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นางอาโรโยก็หันมาเน้นการจัดการอย่างรุนแรงกับกลุ่มกบฏในฟิลิปปินส์เอง ซึ่งสหรัฐมองว่าเป็นเครือข่ายการก่อการร้ายที่โยงใยกันกับกลุ่มอัลกอฮิดะ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ทุกสมัยต้องเน้นสร้างความสัมพันธ์อันดีกับกลุ่มอิทธิพลอื่นๆอย่างมาก เพื่อก่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมือง เพื่อหยุดยั้งการประท้วง การเรียกร้องและการต่อต้าน การจัดสรรผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มอิทธิพล ทั้งโดยปกปิดและเปิดเผย จึงกลายเป็นเรื่องความจำเป็นทางการเมืองของฟิลิปปินส์ ประธานาธิบดีคนล่าสุด ก็คือนายเบนิโยซิมยอนอากิโน สามารถเอาชนะใจประชาชนได้ ด้วยการเอาจริงเอาจังเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชัน ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่บั่นทอนการพัฒนาฟิลิปปินส์ รวมถึงนโยบายการช่วยเหลือคนยากคนจนที่ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก จากดาวรุ่งของเอเชีย วันนี้ฟิลิปปินส์เปลี่ยนไป และยังต้องเร่งพัฒนาอีกเยอะ ลองดูดัชนีต่อไปนี้สิครับ ความง่ายในการทำธุรกิจอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ความโปร่งใสไร้คอร์รัปชันอยู่ลำดับที่ หนึ่งร้อยห้า และความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานอยู่ลำดับที่ เก้าสิบแปด เพราะปัญหาการเมืองและการคอร์รัปชันทำให้ฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นประเทศดาวรุ่งของเอเชียอีกต่อไป ดูฟิลิปปินส์แล้วอย่าลืมย้อนกลับมาดูไทยของเราด้วยนะครับ คนสิงคโปร์แม้มีความแตกต่างทางชาติพันธุ์ คือมีชาวจีนซึ่งเป็นประชากรส่วนมากถึง เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวมาเล สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ชาวอินเดีย แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ความหลากหลายของประชากรดังกล่าวทำให้สิงคโปร์มีภาษาราชการและภาษาพูดหลายภาษา เช่นแมนดาริน อังกฤษ มาลายู และทมิฬ ในด้านศาสนา คนสิงคโปร์ก็นับถือหลายศาสนาด้วยกัน เช่นศาสนาพุทธ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อิสลาม สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คริสต์ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฮินดู สี่เปอร์เซ็นต์ และไม่นับถือศาสนาใดๆอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่ ลีกวนยูเจรจากับตนกูอับดุลรามาน นายกคนแรกของมาเลเซีย เพื่อรวมสิงคโปร์และมาเลเซียให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะลีกวนยูเห็นว่าสิงคโปร์นั้นไม่มีทรัพยากรธรรมชาติที่จะเกื้อหนุนให้เกิดการพัฒนาตนเองไปสู่ประเทศที่สมบูรณ์ได้ การรวมสองประเทศแม้จะประสบความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยห้า แต่อีกสองปีต่อมาก็ถูกต่อต้านจากชาวมาเลเซียที่ไม่ต้องการให้ชาวสิงคโปร์ซึ่งมีวัฒนธรรมที่แตกต่างเข้ามาอยู่ร่วมกับพวกตน ในขณะที่ชาวสิงคโปร์ก็ไม่ได้ชอบใจนักกับการถูกเหยียดชนเหยียดชั้นจนกลายเป็นจลาจลครั้งใหญ่ ในที่สุด ลีกวนยูก็ตัดสินใจนำสิงคโปร์แยกออกจากมาเลเซียในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด ด้วยน้ำตาที่นองหน้า เพราะเขารู้ดีว่าการแยกตัวออกจากมาเลเซียจะทำให้คนสิงคโปร์อยู่อย่างลำบากแสนเข็ญ จึงเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งต่อลีกวนยูและรัฐบาลของเขา เพราะทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด และความแตกต่างของผู้คนที่มีหลายชาติพันธุ์ ลีกวนยูจึงได้พยายามอย่างที่สุด ที่จะสร้างความปรองดองความสามัคคีระหว่างคนที่ต่างชาติพันธุ์ ไร้คอร์รัปชันให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาระบบการศึกษาและดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงเป็นธรรมและเท่าเทียมกัน ผลที่เกิดขึ้นก็คือคนที่ต่างชาติพันธุ์ในสิงคโปร์ทุกวันนี้อยู่ร่วมกันอย่างสมัครสมานสามัคคี ประเทศไทยของเราเริ่มพัฒนาพร้อมๆกับสิงคโปร์ ในวันนั้นการเมืองไทยคนไทยไม่แตกแยกกันขนาดนี้ เรายังสู้เขาไม่ได้ มาในวันนี้การเมืองไทยและคนไทยแตกแยกกันหนักขึ้นทุกวัน น่าสงสารประเทศไทยและคนไทยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มาเลเซียเกิดการจลาจลครั้งใหญ่ มีชาวจีนและชาวอินเดียเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก อับดุลราซัก ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น ก็ได้ประกาศใช้นโยบายเศรษฐกิจใหม่ โดยมุ่งที่จะแก้ไขความขัดแย้งทางเชื้อชาติที่เกิดขึ้น และขจัดความยากจนในทุกเชื้อชาติให้หมดไป พร้อมทั้งจะปรับโครงสร้างทางสังคม ให้เกิดการยกเลิกการผูกเชื้อชาติที่ติดกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจอีกด้วย แม้ว่าทุกรัฐบาลของมาเลเซีย ต่างพยายามที่จะสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันของคนทั้งสามเชื้อชาติในมาเลเซียมาโดยตลอด แต่ในทางปฏิบัติ คนภูมิบุตรา ซึ่งส่วนใหญ่ยังมีฐานะยากจนกว่าคนจีนและคนอินเดีย ก็ยังได้รับการดูแลปกป้องจากรัฐบาลมากกว่าอยู่ดี สถาบันการศึกษาต้องมีโควต้าพิเศษที่เรียนให้ บริษัทห้างร้าน โดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐ จะต้องมีโควต้ารับเข้าทำงาน ธุรกิจจะขายบ้านหรือคอนโด ก็ต้องการพื้นที่ไว้ให้คนภูมิบุตราได้เลือกซื้อในราคาที่ถูกกว่า ก่อนคนจีนและคนอินเดีย สิทธิพิเศษและสวัสดิการพิเศษอีกหลายอย่าง ที่คนภูมิบุตราได้รับ แต่คนจีนและคนอินเดียไม่ได้รับ จึงทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นเพียงพลเมืองชั้นสอง ล่าสุดรัฐบาลของนายกราจิบนาซัก ก็ประกาศยุทธศาสตร์วันมาเลเซีย เพียงแค่ชื่อก็รู้แล้วว่า รัฐบาลมาเลเซียต้องการที่จะสร้างความรู้สึกปรองดอง ให้กับคนที่ต่างเชื้อชาติของมาเลเซียให้ได้ ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลนี้จะทำให้คนมาเลเซีย ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ราว ยี่สิบเก้า ล้านคน เป็นคนภูมิปุตราแท้ๆอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และคนอินเดียอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันได้หรือไม่ หลังจากรัฐบาลมาเลเซียได้ประสบความสำเร็จทางด้านเศรษฐกิจมาแล้ว วันนี้มาเลเซียมี จี ดี พี เก้า ล้านล้านบาท เล็กกว่าเมืองไทยที่มี จี ดี พี สิบเอ็ด ล้านล้านบาท แต่เพราะเขามีประชากรเพียง ยี่สิบเก้า ล้านคน เลยทำให้รายได้เฉลี่ยต่อคนของมาเลเซียสูงกว่าไทย คือคนมาเลเซียมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวคนละ สามแสนเก้าพัน บาท ขณะที่คนไทยเรามีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเพียงคนละ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาท รัฐบาลมาเลเซียประกาศไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับว่า เมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาจะเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เช่นญี่ปุ่น ฮ่องกง และสิงคโปร์ ที่คนในประเทศเหล่านั้นมีรายได้เฉลี่ยต่อคนสูงกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อปี อินโดนีเซียเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่มีความขัดแย้งพอสมควร เขาใช้แนวคิดในการประกาศวันหยุดราชการ เป็นเครื่องมือขจัดความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ ลองไปดูกันครับ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดใน AEC นะครับ คนอินโดนีเซียประกอบด้วยชนพื้นเมืองหลากหลายเชื้อชาติ และมีประชาชนนับถือศาสนาอิสลามมากกว่า สองร้อย ล้านคน หรือกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ด้วยความหลากหลายทางศาสนา เชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรมของอินโดนีเซียนี่เอง ที่ทำให้ทัศนคติของผู้คนมีความแตกต่างหลากหลาย ในอดีต อินโดนีเซียจึงเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเชื้อชาติและศาสนา จนนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงในหลายภูมิภาคของประเทศ เริ่มตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างชนพื้นเมืองและชาวจีน ความขัดแย้งระหว่างชาวคริสเตียน ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองและผู้อพยพชาวมุสลิม ในกาลิมันตันเกาะบอร์เนียว รวมไปถึงความต้องการประกาศเอกราชของประชาชนในพื้นที่อาเจ และอิเรียนจายา ปาปัวตะวันตก เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติ นายอับดุลเราะห์มานวาฮิด ประธานาธิบดีคนที่สี่ของอินโดนีเซีย จึงได้ออกนโยบายการอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งขึ้น เพื่อให้ทุกเชื้อชาติศาสนาสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว โดยให้วันสำคัญของแต่ละศาสนา หรือของแต่ละเชื้อชาติ เป็นวันหยุดราชการ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม วันปีใหม่ของอิสลาม วันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของคนจีน Day of Silence ของชาวบาหลี และวันถัดไปจะเป็นวันหยุดปีใหม่ของชาวบาหลี วันเฉลิมฉลองวันเกิดศาสดามูฮัมหมัด วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์ วันขึ้นสวรรค์ของพระเยซูคริสต์ วันวิสาขบูชาของชาวพุทธ วันระลึกถึงคืนที่พระเจ้าพามูฮัมหมัดเดินทางออกจากเมกกะไปเยรูซาเล็ม และพากลับขึ้นสวรรค์ วันประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซีย วันสิ้นสุดเดือนรอมฎอน วันระลึกถึงการเสียสละของอิสลาม การที่นายอับดุลเราะห์มานวาฮิดทำแบบนี้ ก็เพื่อให้คนอินโดนีเซียแต่ละศาสนาแต่ละเชื้อชาติ ได้รู้จักและเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของแต่ละเชื้อชาติแต่ละศาสนา รวมถึงมีธรรมเนียมการไปแสดงความยินดีกับคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาอีกด้วย นโยบายนี้ได้ทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งในอินโดนีเซียผ่อนคลายลงไปมาก ประชาชนก็ควรยอมรับในสังคมที่มีความหลากหลาย และควรมีทัศนคติยอมรับความเห็นต่าง เพื่อป้องกันปัญหาความขัดแย้งที่จะนำไปสู่การเกิดความรุนแรงในประเทศ ตราบใดที่คนในสังคมยังไม่ยอมรับความหลากหลาย และไม่เคารพในความคิดเห็นที่แตกต่างของบุคคลอื่น สังคมเราก็จะมีแต่ความแตกแยก สวัสดีครับ